สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาป้อนออเดอร์นะคะของนะคะ คุณคิมโซยอนนะคะ 500 คะแนนนะคะ 10 ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณคุณคิมโซยอนมากๆนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันผลไม้นะคะ ให้น้องแก้วตากับคุณยายแสงเดือนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เก้า 10 ครบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
ขอให้คุณคิมโซยอนได้รับรางวัลแดซังนะคะ จากบทชอนซอจินนะคะ เรื่อง The Penthouse นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
มาเร็ว เร็วหน่อย ขาที่สวย ขาที่สวยก่อนเร็ว ขาด้วย ขา ขาที่สวยก่อน ขาที่สวย ขาที่สวย มาเร็ว เร็วหน่อย ขาที่สวย ขาที่สวยก่อนเร็ว ขาด้วย ขา ขาที่สวยก่อน ขาที่สวย ขาที่สวย
และขอให้พี่ๆแฟนคลับของคุณคิมโซยอนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอันตรายใดๆก็ขอให้อย่าเข้ามาใกล้นะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสองยายหลานทานกันนะคะ
หมดแล้วครับ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ธุรกิจการงานก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ